สถาบันช่างศิลป์ท้องถิ่น จัดตั้งเมื่อ 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. ศึกษารวบรวมองค์ความรู้เพื่อการอนุรักษ์และพัฒนา 2. จัดทำฐานข้อมูลช่างศิลป์ท้องถิ่นในรูปแบบดิจิทัลแพลตฟอร์ม 3. สืบสานต่อยอดองค์ความรู้ 4. ส่งเสริมอาชีพให้ช่างศิลป์เพื่อสร้างรายได้เพิ่มแก่ชุมชน 5. หนุนเสริมการท่องเที่ยว กรอบแผนงานมีดังนี้ 1. สำรวจรวบรวมงานช่างศิลป์เป็นคลังข้อมูลที่เป็นระบบ 2. ศึกษาจัดกลุ่มองค์ความรู้งานศิลป์ท้องถิ่นในรูปแบบดิจิทัล 3. อนุรักษ์ฟื้นฟูงานศิลป์ท้องถิ่นแขนงต่างๆ 4. พัฒนายกระดับงานศิลป์ท้องถิ่นด้วยวิทยาการเทคโนโลยี 5. สืบสานงานศิลป์ท้องถิ่นให้สอดคล้องกับพฤติกรรมร่วมสมัย 3 ปีที่ผ่านมาสถาบันช่างศิลป์ท้องถิ่นได้ขับเคลื่อนงานวิจัยจำนวน 53 ชิ้น โดยนักวิจัย 223 คน จากมหาวิทยาลัยและวิทยาลัยชุมชน 34 แห่ง ด้วยเครือข่าย 5 แห่ง และในส่วนกลาง 63 แห่ง ที่พื้นที่องค์ความรู้ช่างศิลป์ 37 ชุด 34 จังหวัด เท่ากับเรื่องเล่าสร้างสรรค์ของชุมชน สร้างความภูมิใจในความเป็นไทย งานวิจัยเหล่านี้ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่แต่ละแห่งดังนี้ ศูนย์เรียนรู้ 21 แห่ง เช่น ศูนย์การทอ ย้อมผ้าไหมอัตลักษณ์สุรินทร์ ช่างพุทธศิลป์น่าน สถาบันช่างเมืองเพชร เกิดการถอดองค์ความรู้เป็นหลักสูตรให้ได้อบรม 59 หลักสูตร เช่น ช่างทอทักษะสูงสุรินทร์ ย้อมผ้าไหมสีธรรมชาติยกทอง จิตรกรรมสกุลช่างน่าน ช่างปั้นดินเผาทุ่งหลวงสุโขทัย ช่างฝังลายไม้มุก ช่างปูนปั้นเมืองเพชร สืบสานช่างศิลป์สู่คนรุ่นใหม่มากกว่า 1,000 คน เป็นการสร้างงานบนฐานทุนวัฒนธรรมที่มีคุณภาพ สร้างรายได้แก่ชุมชน และสานต่อองค์ความรู้ที่ใกล้สูญหายอย่างน้อย 8 เรื่อง เช่น ช่างเครื่องรัก ช่างทำแม่พิมพ์โลหะผ้าบาติก ช่างปั้นหม้อดินเผาอยุธยา ช่างทำค้อง ช่างทอผ้าไหมขิดตีนดาวบุรีรัมย์ ช่างฝังลายไม้มุกเพชรบุรี พัฒนาต่อยอดผลผลิตสร้างสรรค์ ลวดลายว่าวเบอร์อามัส จากสารจังหวัดต่างๆ ผ้าบาติก ข้อมูลอันมีคุณค่าจากงานวิจัยเหล่านี้ไม่ขึ้นหิ้ง สถาบันนำมาเรียบเรียงในรูปแบบต่างๆ เผยแพร่ใน www.thaiartisan.org เป็นบทเรียน e-learning ที่น่าเรียน คลิปที่น่าสนใจ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์สวยงาม บทคัดย่องานวิจัย เป็นข้อมูลพื้นฐานในการกำหนดทิศทางการทำงาน เพื่อรักษารากแก้วของมรดกภูมิปัญญาช่างไทย สถาบันได้จัดทำแผนที่ช่างศิลป์ท้องถิ่นจังหวัดต่างๆ อาทิ อยุธยา อ่างทอง ความภาคภูมิใจของสถาบันช่างศิลป์ท้องถิ่น คือมีโอกาสรวบรวมผลงานช่างศิลป์ท้องถิ่นฝีมือเอกจากชุมชนต่างๆ นำเสนอในงานระดับชาติได้หลายครั้ง โดยเฉพาะต่อเบื้องพระพักตร์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ถึง 3 ครั้ง อาทิเช่น เมื่อครั้งเป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการ สุวรรณศิลป์แห่งแผ่นดินไทย ในงานมหกรรมวิจัยแห่งชาติ วันที่ 1 สิงหาคม 2565 นิทรรศการพลังดิจิทัลนำคุณค่าจากอดีตมาสู่ปัจจุบัน ในงานมหกรรมวิจัยแห่งชาติ วันที่ 1 สิงหาคม 2566 และได้ร่วมกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้ สอบต.จัดทำนิทรรศการช่างศิลป์ถิ่นแดนใต้ ณ จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2566 นอกจากนี้ยังได้จัดนิทรรศการช่างศิลป์ถิ่นไทย น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ 15 ถึง 20 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 และล่าสุด นิทรรศการช่างศิลป์ถิ่นไทยครั้งที่ 2 สืบสานไว้ให้ยั่งยืน ณ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร วันที่ 13 ถึง 24 มีนาคม พ.ศ. 2567 โดยได้รับเกียรติจากองคมนตรี พลากร สุวรรณรัตน์ เป็นประธานในพิธีทั้งสองครั้ง และได้รับความสนใจจากประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศจำนวนมาก สถาบันช่างศิลป์ท้องถิ่นมุ่งหวังว่าในปีพ.ศ. 2567 ถึง 2568 นี้จะจัดทำฐานข้อมูลช่างศิลป์ท้องถิ่นในพื้นที่อื่นเพิ่มขึ้น เน้นที่การส่งต่อและสืบสานภูมิปัญญาช่างไทยสู่คนรุ่นใหม่ เพื่อนำไปสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์และรักษามรดกช่างศิลป์ไทยให้ดำรงอยู่ได้ต่อไป